ทำบิดจะต้องไปเซาะกอกล้วยตี้เหยื่อพอสมควร แต่ต้องเป๋นกอกล้วยตี้ยังบ่มีดอกหรือออกปลีเน่อ เมื่อเซาะได้แล้ว ก็เซอพร้าฟัน เล็มใบออกหื้อหมด แล้วก็เปาะเปลือกด้านนอกออก เอากาบกล้วยออกจ๋นได้หยวกอ่อนอยู่ข้างในเน่อ ต่อไปเป๋นขั้นตอนสำคัญหลายๆ เพราะเอ็ดบ่เป๋นแต๊ บ่เป๋นแกงหยวก คือวิธีการเอาหยวกมาหั่นเป๋นตอน ไปเบิ่งกั๋นเลยเน่อ
ก็เลาะเอาตี้แข็งๆ หั้นออก เอานี้เอาออก แล้วหื้อมันเหลือแต่ไส้ใน นะ ตัดหยวกอย่างนี้เน่อ หื้อเป๋นตอนน้อยๆ เพื่อจะเอามันหื้อแกงได้ ก็จะกวนเอาใย
เขาจะเอาใยมันออกโดยการกวน เป๋นเยื่อๆ ออกมาอย่างเงี้ย
ถ้าแกงแล้วมันจะบ่ได้
มันจะมีใย
มันติดคอ มันติดคอ
กินจะบ่สะดวก
เออ มันก็กินบ่สะดวก ใยมันก็จะติดคอเนาะ
ใยมัน
แม่ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งวัสดุอุปกรณ์ตี้น้องกาญจนาเตรียมไว้ก่อนเนาะว่ามีหังแด่
เครื่องแกงเนี่ยทุกอย่างเฮาก็ต้องหั่นหื้อเป๋นตอนน้อยๆ ก่อน หื้อหมดเลย เพราะว่ามันจะได้ตำง่าย บ่กระเด็น แล้วก็มันจะได้ละเอียดดี บ่ได้เป๋นเส้น มันตำมันจะได้แหละไว
เครื่องเจียวแกงจะมีกระเทียม มีพริกแห้ง หัวตีนเคอ มีข่า มีกระชาย
เครื่องปรุงก็จะมีน้ำหัวกะทิ แล้วก็ต่อไปก็เป๋นน้ำหางกะทิ เป๋นกระดูกหมู เบอร์อีเลิศ ลองผักเน่า ถั่วเขียวตี้ปอกเปลือกแล้ว ปลาแดะ หรือว่ามีน้ำปลา เกลือ
ตอนนี้ก็ฮู้จักเครื่องปรุงเครื่องแกงหมดแล้วเนาะ ต่อไปไปเบิ่งวิธีการเอ็ดแกงหยวกกั๋น
ไปตำเครื่องแกงกั๋นเน่อ เพราะว่าจะต้องเอาอันตี้แข็งๆ ตำก่อน
ต่อไปหัวตีนเคอ
เออ หัวตีนเคอเน่อ อันนี้อะ เพราะว่ามันจะเป๋นกลุ่มตี้แข็งๆ เฮาจะต้องเอาตำก่อน เสร็จแล้ว ถ้าเผื่อขี้คร้านตำก็
เจียวแกงสำเร็จมีเด้อ ซื้อเอาก็ได้
ซื้อเอาก็ได้ จ้า อันนี้หัวกะทิเน่อ เอาเทหัวกะทิไปก่อน หมู เอาไปรวนกระดูกหมู อันนี้กระดูกหมูเน่อ เอาเสิร์ฟกับหัวกะทิได้เลย หื้อมันนิ่ม เอารวนไว้กับ เอาต้มไว้กับหัวกะทิ ทีนี้ก็เสิร์ฟพริกแกงเน่อ เสิร์ฟพริกแกงลงไป
ถ้าน้ำแห้งเติมน้ำ เติมน้ำหื้อมันพอดี เติมหื้อมันพอดี พอที่จะเส่อหยวกเนาะ บ่ เส่อน้ำปลา
เส่อเกลือเน่อ น้ำปลาแดก ถ้าเผอบ่กิ๋นก็บ่ต้องเส่อเด้อ เส่อไอ้นี่ละ
ถั่ว
เส่อถั่ว ใส่หยวกใส่ถั่วแล้วนะ หอมแล้วบ่
หอมแล้ว หอมแล้ว
หอมไหมยัง ถ้าหอมแล้วเฮาก็จะได้เส่อหยวก
หอมแล้วหยวก เส่อหยวกได้เลย
เส่อหยวกเด้อ ต่อไปจะเส่อหยวก
เส่อถั่ว
เส่อถั่ว
รอหยวกสุกหน้อยนึ่ง หื้อหยวกนิ่มๆ ก่อน
คนก่อนเน่อ สำรวจก่อนเน่อ ว่ามันสุกยัง เอาข้างล่าง
สุกค่อยหรือยัง
เออ มันค่อยยัง
สุกได้ที่ละ เดี๋ยวจะเส่อหางกะทิเป็นขั้นตอนสุดท้าย
แกงหยวกมันจะได้ขาวน่ากิน แล้วรอเดือด
ขั้นตอนสุดท้ายเด้อ เส่อเบอร์อีเลิศ ปรุงรส ปรุงรส หื้อมันหอมๆ กับยอดผักเน่า เบอร์อีเลิศยอดผักเน่านี่แหละ จะเฮ็ดหื้อรสชาติกลมกล่อมหอม
เสร็จแล้วเน่อ หน้าตาแกงหยวกของพวนบ้านหาดเสี้ยว ลองไปซิมกั๋นก่อนเนาะ เฮามาซิมแกงหยวกกั๋นเนาะ อ่ะ ลองซิมดู
ซิมดู
ถ้วยเผอถ้วยมันได้ ติดโควิด
แซ่บหลาย
แซ่บหลายเน่อ น้องกาญจนาเอ้ย นี่เอ็ดกับข้าวบ่ค่อยเป๋นเด้ เจ้ามีเคล็ดลับหยังเหรอ จะเอ็ดแกงหยวกเนี่ยแซ่บๆ อะ จะหื้อมันหอมอะ เฮาเส่อเพียงหลายๆ
ต้องเส่อพริกแกงหื้อมันพอๆ หื้อมันหลายๆ กะทิก็ต้องพอ กะทิก็ต้องข้นๆ หน่อย
กะทิต้องเยอะ
กะทิต้องเยอะ
เบอร์อีเลิศต้องเยอะ แม่นบ่
เบอร์อีเลิศ เบอร์อีเลิศนะ เบอร์ผักเน่า
ผักเน่า
ที่มันจะชูรส เฮ็ดหื้อหอมแซ่บ
ปลาแดก ปลาแดก
ปลาแดกนำ
ปลาแดกนำเนาะ แต่ถ้าเผอบ่กิ๋นก็บ่ต้องเส่อก็ได้เนาะ
จ้า
แล้วก็ตั๋วชูโรงก็คืออย่าลืมถั่วเขียว
ถั่วเขียวเนาะ แกงหยวกเสน่ห์พวนบ้านหาดเสี้ยว เทื่อเมอพบกั๋นเมอเน่อ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย